จังหวัดภูเก็ตนะคะขณะนี้ก็มีประเด็นร้อนแรงค่ะในเรื่องของที่ชาวต่างชาติค่ะทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงค่ะในเรื่องนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้เปิดเผยนะคะว่าทางจังหวัดสั่งทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องค่ะตรวจสอบนะคะเรื่องของอำนาจหน้าที่ในทุกกรณีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ นายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีชาวต่างชาติกับแพทย์หญิงนะคะที่ทำร้ายเรื่องของชาวต่างชาติค่ะที่ทำร้ายแพทย์หญิงค่ะที่เป็นข่าวดังในขณะนี้ค่ะว่าก่อนหน้านี้ค่ะทางจังหวัดได้นัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วพร้อมกับสั่งกำชับทุกหน่วยให้ดำเนินการตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่ในทุกประเด็นของการแจ้งความส่วนทางคดีค่ะทราบว่าได้มีการเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำแล้วค่ะโดยมีการปฏิเสธในชั้นในชั้นสอบสวนค่ะส่วนระดับต่อไปนะคะก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการทางศาลทางนี้ได้กำชับให้ดำเนินด้วยความเป็นธรรมและต้องให้เกิดความมั่นใจว่าไม่มีการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งส่วนประเด็นต่อมาค่ะคือเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์การเข้าอยู่ทั้งในเรื่องของวีซ่าหรือว่าการทำประโยชน์หรือการประกอบอาชีพของต่างชาติเข้าข่ายเป็นมาเฟียหรือว่ากระทำสิ่งผิดกฎหมายด้านใดหรือไม่เพราะมีการขุดคุยซึ่งแต่ละประเด็นนะคะอาจจะเข้าข่ายการกระทำการคุกคามข่มขู่ผู้อื่นให้เกิดความหวาดกลัวและให้ตรวจสอบว่าเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายด้านอื่นหรือไม่อย่างไรนอกจากนี้ค่ะการตรวจสอบการจดทะเบียนมูลนิธิได้สั่งให้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นการดำเนินกิจการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่หากไม่พบนะคะไม่ถูกต้องหากพบว่าไม่ถูกต้องนะคะจะเพิกถอนมูลนิธิโดยให้นายทะเบียนนะคะทำหนังสือถึงอัยการยื่นต่อศาลและในส่วนของธุรกิจปางช้างค่ะธุรกิจนำเที่ยวก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ
สำหรับประเด็นวีซ่าของนายเดวิดนะครับที่จะครบการพำนักประมาณวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมนี้ ซึ่งหากกระบวนการพิจารณาคดีต่างๆยังไม่แล้วเสร็จจะมีการพิจารณาในเรื่องของการอนุมัติเพื่อที่จะดำเนินการตามกระบวนการต่อไปครับแต่ว่าหากว่าคดีสิ้นสุดนะครับก็จะมีการพิจารณาไม่ต่อวีซ่าหรือไม่นั้นก็เป็นไปตามการพิจารณาของตม.ครับอย่างไรก็ตามในส่วนของคดีแรงงานหรือว่าสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับที่ลูกจ้างร้องเรียนนั้นก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาทั้งสองฝ่ายซึ่งดำเนินการตามกฎหมายแรงงานและเรื่องปัญหาที่ดินสาธารณะซึ่งทุกแห่งก็เป็นสมบัติของแผ่นดินประชาชนทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ร่วมกันได้โดยได้ให้ท้องถิ่นนะครับได้ออกคำสั่งรื้อถอนบันไดหรือว่าสิ่งปลูกสร้างภายใน สามสิบ วันหากว่าครบนะครับท้องถิ่นก็จะทำการรื้อถอนเองและก็เรียกร้องค่าเสียหายจากผู้กระทำความผิดนะครับและก็ทางจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเองก็ได้เน้นย้ำให้ความเป็นธรรมและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของคนไทยพร้อมทั้งได้สั่งการให้ทุกอำเภอและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบพฤติกรรมชาวต่างชาติที่เข้าข่ายกระทบต่อความมั่นคงตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะดำเนินการกับกลุ่มมาเฟียหรือว่าผู้มีอิทธิพลที่มีพฤติกรรมคุกคามข่มขู่และประกอบอาชีพที่ผิดกฎหมายต่างๆในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับ
ได้กำชับทาง ผู้บัญชาการตำรวจนะครับว่าต้องให้ความเป็นธรรมและก็ต้องให้เกิดความมั่นใจว่าเราไม่เข้าข้างผู้ใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็ได้ได้ติดตามนะครับเรื่องการตรวจสอบ สิทธิสิทธิการเข้าอยู่ในการประกอบอาชีพนะครับของต่างชาติที่ สื่อหรือเรียนทั่วไปบอกว่าเป็นมาเฟียนะครับคำว่ามาเฟียคือบุคคลที่ใช้อำนาจหน้าที่หรือคุกคามข่มเหงผู้อื่นและกระทำสิ่งผิดกฎหมายประมาณนี้นะโดยเฉพาะต่างชาติเราก็ถ้าดูเข้าข่ายของเดวิดก็ตามประเด็นร้องเรียนสื่อที่ต่างๆคุณคุยครับถ้าตามจากสื่อจากหน่วยต่างๆก็อาจจะเข้าข่ายเข้าข่ายประเด็นของกระทำการคุกคามข่มขู่ผู้อื่นให้เกิดความหวาดกลัวและตรวจสอบต่อว่ากระทำผิดกฎหมายหรือไม่จังหวัดท่านผู้ว่าได้แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาเพิกถอนวีซ่ากรณีต่างชาติกระทำการผิดกฎหมายนะครับตามชุดนี้จะเป็นชุดกลั่นกรองพิจารณานะครับเมื่อพิจารณาเสร็จแล้วเข้าหลักเกณฑ์ก็จะไม่ต่อวีซ่าหรือยกเลิกวีซ่าให้และอาจจะ มีแบล็คลิสต์หรือไม่ให้กลับเข้ามาอีกก็เป็นกระบวนการตามกฎหมาย